เพราะมันคือความรักและผูกพัน จึงทำให้สิ่งของที่สะสมไว้มันมีความหมายต่อชาลี คงไม่มีถ้อยคำใดๆมาอธิบายถึงความเสียใจที่ต้องสูญเสียของที่รักไปพร้อมกับการขโมย ราวกับว่ามันตอกย้ำซ้ำเติมความรู้สึก เมื่อรับรู้ว่าของเหล่านี้ไม่อยู่จริงไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงแค่ภาพอดีตในความทรงจำว่าเคยรักและผูกพันกับชีวิตชาลีเพียงใด อาจเป็นความสุขครั้งท้ายๆที่พอจะทำให้นึกถึงเมื่อวันหนึ่งได้คิดย้อนถึงกัน แต่สักวันอาจจะหลงเหลือแค่กาลเวลา ชาลีและของสะสม ที่รัก
พักผ่อนเยอะๆอืมพักผ่อนเยอะๆครับผม แพ้ยางสนนะครับไม่ได้สนยางสนนะครับเวลาไม่สนยางสนเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ เวลาเพื่อนๆไปฝึกเนี่ยก็คือฝึกแค่ ดึงให้ให้เสียงมันไม่บอดนะสมมุติบางคนเนี่ยถ้าถ้าคนใหม่ๆเนี่ยเวลาเล่นไวโอลินเนี่ยบูของเพื่อนๆเนี่ยเวลาสีเนี่ย มันจะไม่ติดเลยนะบางคนถ้าสีมันจะเป็นเสียงประมาณแบบเนี้ย ไวโอลินเนี่ย หลายตัวเนี่ยเราจะเน้นซื้อผมจะซื้อตัวที่มีแต่ใบ cer นะครับ ตอนหลังๆนะจะซื้อแต่ตัวที่มันมีใบ cer แล้วก็รู้สึกว่าแบบ พวกนี้ผมสะสมเป็นสิบปีนะครับตอนที่ว่าสะสม ชอบมากแล้วก็ตัวที่มีใบ cer เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องนอนแท้ๆ ก็จะแบบไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้เหลือตัวพวกนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดีให้เด็กๆเล่นหรืออะไรได้เนี่ยอืม เมื่อเช้าแม่พิมพ์มาว่าคุณป้าข้างบ้านบอกว่าประตูมันเปิดตกล่องเราก็เอ๊ะมันตกล่องอะไร นี่นะครับพาดูห้องแรกเลยเครื่องดนตรีนี่ไปของแท้ อ่ะแอร์แอร์ด้วย <laughs> ดูดิความ ความไม่นี่ ว้าว นี่ <laughs> รีวิวไปพร้อมกันนี่ผมแสดงห้องนี้ กีตาร์มันจะวางนี่นะแล้วก็สำหรับบ้านนี้แล้วนี่เป็นห้องที่เก็บไวโอลินผมจริงๆเป็นแบบชั้น วางไวโอลิน ไปหมดเลย <laughs> อันนี้จ้าบสุด ไม่รู้จะทำยังไงให้เห็น เสียดาย ของสะสมบางอย่างแค่นั้นแหละ แต่ห้องเนี้ย น่าเสียดายเสียดาย ตู้เซฟนั่นแหละ อันนี้ของแท้เป็น ร้อยร้อยร้อยอย่างเลย เดี๋ยวรอบนี้ผมไป ไปดูเพราะว่ามันมันเป็นของที่ ที่ต้อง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 แจ้ง ให้ดูได้ฟิล <laughs> คิดดูแอร์ไฟไหม้มันยังเอาไปอ่ะ นี่ ตู้เซฟ อันนี้น่าเสียดายอันนี้ของอายุเป็นอายุเป็นแบบ ร้อยปีเป็นร้อยชิ้น ต้องใช้เวลาขนอย่างน้อยนะผมว่าต้องแบบมี คือทั้งคืนน่ะน่าจะหลายหลายชั่วโมง ร้อน อืมต้องรถใหญ่แล้วครับ เพื่อนๆ ปิ้วๆอ่ะ อันเนี้ยที่เลยทำให้เดี๋ยวไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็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 นร้อยเลยนะครับก็ อืม ครับ ขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายเจอกันครับเพื่อนๆ